เยอะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ กองข่าวออยหนูคือเก่าครับวันนี้เรามาตามหาหมายเด็ด พอดีมี Fc ครับผม คอมเมนต์มาโทรมาคุย บอกว่ามีหมายเด็ดครับ วันนี้ก็เลยเดินทางมา ถึงคูเมืองเลยครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานของเราครับผม มีใครมาบ้างแล้วก็คนพาเข้าหมายของเราครับ ดู
สวัสดีครับ
จาน <laughs> คนพาเราเข้าหมายครับวันนี้
สวัสดีน้องต้นสวัสดี
ชี้เป้า สวัสดีครับ
ครับ จำไม่ได้
<laughs>
นาเก๋นะครับ
ครับผม
แล้วก็พานทนกำลังไปหาอยู่นะครับ
เออ
สวัสดีครับ เรียกอะไรนะ พานแอดพานผลพานไก่ อีสานเขียวนะครับทุกท่านทุกคน โอเค
แล้วก็ทีมงานของเรามาด้วยกันครับนักกีอีสานพอกระเทิน
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี FC น้องต้นด้วยครับผม
ทีมงานของเรามาด้วยกันครับผ่านทุนสายเสียบ
สวัสดีครับ
ไปไหนไปด้วยกัน
ครับตัวจริงนะ
อ่ะเดี๋ยว ไปดูหมายดิ หมายอยู่ตรงไหน
ไม่เรานี่เป็นตัวผ่าน ครับตัวอีผ่านตัวไปจะตัวสาม
ตอนนี้อาจารย์โซก็ พามาดูสำรวจหมายแล้วครับ จาก Fc เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่ Fc แล้ว มีอะไรก็แนะนำผมตลอดเลย <laughs> ทางการใส่เบสการอะไร ต้องเรียกอาจารย์แล้วครับวันนี้ อู้นี่รอย รอยใหม่ๆเลยด้วยครับ
หากินตอน
แล้วนี่ครับอยู่ริมน้ำด้วย โอ้ สวยสวย หนูมันหากินอยู่ริมน้ำนี่แหละครับ รอยกุย รอยกัดอ้อยก็พอมีเห็นอยู่ครับนี่ ที่ไม้ไม้ ว่าก็คือจะรอยห่างๆสักหน่อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรอยโกยกินแต่รอบนอก แต่ก็คิดว่าน่าจะมีตัวอยู่แล้วครับ มีรอยกัดก็ต้องมีตัวแหละ พอมีรุ่นครับพอมีรุ่น แบบนี้
ตอนนี้ พานต้นกำลัง จะหุงข้าวนะครับ อีสานเขียวดูอยู่ไหม <laughs> เมืองมออีสานเขียวเมืองอยู่บ่พันอ่าง ตอนนี้น้องต้นมหาพานโทน กับพานนาเก๋มหามาเยี่ยม ดักหนู
ท่านอังรู้จักไหมนะครับ นี่แหละครับสรทันพงษ์พนัส <laughs> ท่านรู้จักแต่ชื่อจริงไหมครับ
นี่ละ ที่จริงในสอท่านพงษ์พนัส สอท่านพงษ์พนัสเด้อพันอ่าง ที่ติดตามกันมาตลอด นี่ ผ่านผ่านน้องต้นกำลังหุงข้าวนะครับ อือหือไป โอ้ไป ไปแห้ง
หุงข้าวแบบรินน้ำครับวันนี้ ปกติไม่ได้รินก็แชะบังอะไรบัง วันนี้หุงสวยๆสักหน่อยครับ
พันแอดกับไฟใหม่ปลามัน
ไฟไหม้ประมาณ
สู้ๆลูกสู้ๆว่าพันแอดวะ ติดตามมาตลอดนะ ว่าเยอะ นี่ใส่ยิง
อืม สุกเรียบร้อยครับข้าวเรา ตอนนี้ก็เหลือแต่กับข้าวแล้วครับ จะเป็นย่างเนื้อครับ ก่อไฟไว้นู่น นี่เนื้อ หมักเกลือ
นำไปย่างนะครับ ต่อพันแอด เราก็บ่ติดตาม
อืม
เขาเอิ้นแกคนอีสาน
สุกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ โอ้นี่เหลืองเหลืองสวยๆเลย
นั่งอยู่บ่ล่ะ
โอ้โห
นี่ครับนี่ นั่งเลยไอ้นั่งเลย
เหลือแต่พานโทนยังไม่มาเลย ซอยรอก่อนครับ เอามาแล้วครับนู่น พานโทน
ของแท้มาแล้ว
มาลูพี่เนื้อสุกแล้ว
ฮะ
เรื่องถางไม่ไม่ต้องให้ถึงมือผมใช่ไหม ผมมาทำกับข้าวให้กินอย่างเดียวนี่
หลง หลงอันนี้พานโทนหลง
ขอบคุณครับ
ลงลงลง
หลงอันนี้พานโทนหลงเลย
พานโทนพานโทนครับพานต้นด้วยครับนี่
สวัสดีครับ
ครับผม
อร่อยกว่าหนูไหม
เออมาหาหนูก็หนูอร่อยสุดเลยเว้ย
หนูอร่อยกว่า
หนูอร่อยกว่า
เดี๋ยวนี้พี่ว่า จะทำอ่อม ใส่ผักผักกระเดา
เนื้อ เนื้อนะ
อ่อมหนู หรือออม
ถ้า ถ้าไม่หนูไม่อร่อยกว่าหนูไม่แพงกว่าหรอกทุกวันนี่มีสามร้อยห้าสิบไปแล้วว่าหนูน่ะ
ครับ
เออนอนนี่กี่
ก็
อันนี้เท่าไหร่สองร้อยสองร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
น่ะ
กินข้าวกลางวันอิ่มเรียบร้อยครับ ได้เวลาไปช่วยพานโทนแล้ว โอ้ยปล่อยให้ทางคนเดียวมาครึ่งวันแล้ว
โอ้หาแท็กซี่จะเปลี่ยนแท็กซี่จะ
โอ้ ปล่อยพานโทนทางคนเดียวมาครึ่งวันแล้วครับ ปล่อยผมไปหุงข้าวรอทำกับข้าวโอ้
โอ้ หุงเอาทีละครึ่งวันแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วพี่น้องเลย
เมนูอะไรโกนย่างเนื้อ
นี่ครับพานโทน
<laughs> ย่างเนื้อมันใช้เวลา
พานโทน
เดี๋ยวช่วยกันทางครับผม
อะไรนะ
อุ้ยนี่ครับ นอนกัด มีตัวที่นี่ครับแบบนี้ ให้ดูอะไร
นี่ตับมันโกงอยู่นี่
โอ้
เราขี่เส้นเลยว่ะ
คิดใส่เป๋าไว้ปะ
เอางั้นนี่ โอ้ไม่ได้เอาขวดมาใส่ไว้เนาะ ไว้เวลาแกไอ้ก็กิโลเมตรกิโลเมตร
โอ้แกไอ
ไหนนะ
ดูนี่เต็มเลยนี่ โอ้ หนูนี่หนู ในเวลาไปอ่อยเข่ากันแล้วครับเราถางไว้เรียบร้อยแล้ว มาดูข้าวอ่อยเรา ก็วันนี้ก็ใช้สูตรนมแมวครับตามที่มี Fc แนะนำมา นมแมวลำ ข้าวเปลือก แล้วก็เกล็ดนิดนึงครับ ระยะนี้ก็ประมาณสามเมตร
สามเมตรสี่เมตรนี่แหละ
สามเมตรสี่เมตร ยิงถูกไหมอะไรอย่าง
นะ
ผมเห็นเขาอ่อยแต่ไกลๆอย่างนี้
ปล่อยปล่อยใกล้หลายมัน หนูมันตื่น เวลามันเดินเวลาเราเดินถ้ามัน
<laughs>
มันก็จะออกออกเขาอ่อยนะถ้าถ้าหนูมันเซียนนะ แต่ถ้าหนูไม่เซียนก็ไม่เป็นไร
อู้ดูมันกัดอ้อยตรงทางเดินครับ อ้อยไว้ตรงนี้ให้ได้ได้จะกอง
เอางั้นนี่
<laughs> โอ้กัดขนาดนี้ครับ
แต่ว่าจะยิงก็หัวนี่ปกติเลย
เดินมาปุ๊บ เอ้ย
เกินหนูนะเกินไป
<laughs>
อืมก็ลำก็มา
อุ้ยดูดูดู ดูอ้อยไก่ดู
ยิงถูกไหมเนี่ย
อ้อยไก่เท
ยิงถูกไหมเนี่ยอาจารย์
มันห้าเมตรหกเมตรไปแล้ววะนี่
ประมาณหกเกือบหกเมตรไปแล้วนี่
นู่นน่ะ
โอ้โห
เขาไปยังไก่นู่นน่ะ
เออ มันอ่อยไก่ใช่ปะ
<laughs> เจ้าของยังว่าไก่ผมจะยิงถูกไหมนี่ โอ้ดูอ่ะ อืม โอ้ ยิงพิษก็อย่าโทษว่าผมเด้อ ระยะขนาดนี้ เคยยิงแต่ไกลๆไหม โอ้โห
โอ้ไกลสำไหนเลยอาจารย์
สามเมตรนี่นะ
มาได้สามเมตรนี่ แต่รับเมตรก็ไม่ได้เอามาได้
โอ้แต่ละเมตร รอบหลังถ้าไม่เอาแต่ละเม็ดมาผมไม่ยิงได้หรอกเด้อ <laughs> รอบนี้ลืม
เออนี่พอได้อยู่นี่สามเมตร นี่ลองนี่ฮะ
นี่จอๆเลยนี่
อืมจะเจอซะด้วยนะเสียงก็ว่า นี่นี่พอได้อยู่เนาะระดับนี่เนาะ
ได้
นี่ขอไปลองนี่เด้อ นี่แหละ หยดโบ นี่เด้อ
นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ ที่เราอ่อยกันมา อ่า
ตอนนี้สองชุดด้วยพันต้น
สองจุดเลย
ครับ
กองข้างกันเลย
เอาละ
ไปกลับไปนอน ได้เวลาพักผ่อนแล้ว
กลับบ้านเรา
อ่อยเต็ดกลับบ้านเลย โอ้ตายแล้ว อ่อยเหนื่อยเลยมีแรงเดินยิงแล้ว
ตัวใครตัวมัน
เอาคือเปิดตะเวน
ผมก็อยาก อยากเบาๆครับซอ แต่ก็ดีขึ้นหลายแล้วผม กลางกลางวันบ่ไหวเลย <laughs> มันสิย้ายตายออก
ได้เวลาออกไปรอบแรกแล้วครับ ตอนนี้ก็แบ่งกันกับพานโทนคนละป่าครับ ของผมป่านี่ พานโทนอยู่ป่านี่ครับ คนละป่าคนละป่าเลย อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม รอบแรกรอบหากับเขาครับ ไปรอบแรกกลับมาเรียบร้อยครับ ผิดหวังแล้วนะเก๋
โอ้
<laughs>
ยรอรอกับข้าวเนี่ยเนี่ย
โอ้ ผิดหวังเลย
เออ
ต้อง ทิ้งความหวังไว้ที่พานโทนแล้วครับ
อาศัยลูกพี่ใหญ่อีกแล้วเนาะ
<laughs> อาศัยลูกพี่อีกแล้ว
จะน่าจะไม่พลาดนะ ไม่น่าพลาดหรอก
เดี๋ยวรอดูพานโทนครับสำหรับผมก็ เหี่ยวและรอบแรก
ครับ
รอบหากับเขา
เออ น้ำครับ
วันนี้พานโทนทำให้ผิดหวัง รอกินหนูพานโทนไม่ได้ครับ ของผมก็ไม่ได้เหมือนกัน เงียบกิ๊บครับรอบเล็ก หนูว่าจะยังไม่รู้กองเข่าครับ แต่ก็มีนี่แหละครับ เนื้อย่างของเราเมื่อกลางวันนี่ เอามาแกงอ่อมครับ ใส่ผักหลายๆ สูตรน้ำร้อนๆครับ
แซ่บคือเก่า
<laughs>
เดือดพดๆแล้วนะ
มันเปื่อยๆจังหน่อยก็ทำมันเหนียว
เออ เดี๋ยวนานๆหน่อย อืมยังหอม
จานโซบอกว่าอยากกินอ่อมหนู
เออ
อดเลยวันนี้ <laughs> สงสัยไม่รอบหนาแล้ว
เอาไว้รอบหน้า
ไม่หรอก เดี๋ยวต้องมาแก้ให้ได้
โอเค
เอาจริง ถ้า ไม่ได้กินอ่อมหนู ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ
พูดไม่ออก
พูดไม่ออก
คืนนี้ก็สิได้แต่ว่าต้องรอเดือนลง
แล้ว แล้วพื้นที่มันยังกว้างอยู่นะมัน มันยังตามตามตัวยากนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราตัดป่าอ้อยลุมๆแล้วก็เอออันนั้นน่ะ โอเครู้เรื่องเลยแหละ
เดี๋ยวผมจะโทรหา
ผมเห็นรอยมันขี่รอยมันกัดแล้วผมว่าโอเค ผมว่าผ่านละไม้เนี่ย ครับ แล้วก็ มันยังไม่จบอ่ะ
เดือนตรงนี้ก็รู้เรื่องแล้ว รอบนี้แหละ
ผ่านทุนเชิญทุกช่องเลย
มาพี่น้อง ทุกช่องเลยครับเสียบเสียบน้ำกัน อืม เข่าพูนจานจะกูเลยครับ ยังไงจะกินเหลือพี่น้อง
ทำไงจะกินหมด
เอานี่ <laughs> อ้าว เสียบเสียบน้ำกัน
โอ้อร่อยครับ อืม นี่
ว้า ของคอเลยพันต้นเนี่ย
อ๋อ แซ่บแซ่บแซ่บ
นะพี่ใกล้ๆมาใกล้ๆ
อร่อยอร่อยหม้อร่องเลย
อร่อยมอร่อง
อร่อยหม้อร่อง
ผ่านโทนมาครับ วันนี้ก็ ต้องไล่ไปนาพาเพลิน
อร่อยมอร่อง
กับ อีสานพ่อกระเทิน
เออ
มาเยี่ยม ผมไม่ได้เปิดเนาะ
อืม
เออ
อืมแซ่บแซ่บ
ฝีมือ
อืม เนื้อหายเหนียวแล้ว <laughs> อืมมันต้องลูกโดดนะ
อืม
อืม
ไม่ไปเปิดร้านอาหารได้แล้วนะ
เออ ต้นทำข้าวอร่อยวะ
อืม
น้อง
พี่ว่ามันขาดผักชีลาวตุ่น
ไม่มีเลย
ไม่มีใช่ไหม ถึงว่า
อืม
ได้ผักชีลาวมาด้วยเอ้ย มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์นะ
โอ้รับยาวเลยครับตีสี่ละ ยังหนาว ไป เดี๋ยวไปหาดูจักรอบครับคงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละ ว่าเราต้องเดินทางกลับแต่เช้าครับ รอบสุดท้ายรอบตีสี่ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมจะพอมีแต่มีตัวไหม นอนเมื่อคืนเลยวันนี้ ยิงพิษครับ เย่แล้วแบบนี้ โอ้ ยิงพิษเฉยเลยครับ หนูมันไม่นิ่งไง กดไก่ไปแล้วมันขยับตัว โอ้เสียดายเลยตัวยังใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี่ เห็นหนูป่านี่แต่ละตัวนี่ อู้ มีแต่ใหญ่ๆเลยครับแต่ว่ายิงไม่ทันมันลบ โอ้ พันโทนมารอบสุดท้ายแล้วผมก็ไปรอบสุดท้ายมาก็ไม่เจอจักตัวมียิงพิษอยู่
มีพิษด้วยเนี่ย
พิษอยู่ มีพิษอยู่ตัวหนึ่ง
เนี่ย แล้วที่ทิ้งหลักฐานไว้ตรงนู้นเหรอ
นั่นดิ
ไปเอามายัง
เอามาแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่ไหม
วายก็เห็นแต่หัวไหม จักใจไหม
ไม่ แล้วที่สำคัญเมื่อกี้พี่เข้าไปนะ นั่งทีละคู่เลย
ผมไม่เห็นเลย
เราตอกปุ๊บลากลูกปืนวิ่งดิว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 ไปเลย อู้ใหญ่คัน เสียดายเสียดาย อืม
พี่โจ้ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับช่วงสุดท้ายแล้ว ผ่านโทนเก็บเรียบเลยสี่แต้ม
น้องต้นไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ไม่ได้เลยครับผม นี่มีแต่ผลงานผ่านโทนคนเดียวเลย
ตัวเกือบโลอ่ะ
สี่ตัวนี่ก็อยู่
โอ้ ไกลไกลโลอยู่
สามโล
อู้สามโลน่าจะได้อยู่ครับนี่
สามโลก็พอ
สามโลอัพอ่ะ
สี่ตัวสามโล สุดท้ายแล้วครับก่อนจะจากกัน ต้องขอขอบคุณ Fc ของเราครับพี่สรทันพงษ์พนัส
ครับ
ชี้เป้าพาเราเข้าหมายครับ ก็เป็น FC ที่คอยให้กำลังใจเรามาตลอดครับ เป็น FC ของหลายๆช่องเลย
ไม่ใช่ให้กำลังใจอย่างเดียวนะ ให้วิชาด้วยพันต้น
ให้วิชาด้วย
เออให้วิชาด้วย เท่ากับว่าไม่ใช่
สุดยอดเลย
FC นะ ต้องเรียกว่าอาจารย์ดีกว่า
เป็นอาจารย์เลย
อ่า ต้องเรียกว่าอาจารย์โจนะ
จานโจจานโจ
เดี๋ยวผมขอมาใหม่นะครับ
ครับผมยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับ
ครับ เพราะว่าผมยังคาใจอยู่โอ้เห็นไส้นี่แล้วผมประทับใจนะพันต้นนะ
สุดยอดมาก
เดี๋ยวเรามีโอกาสเราพากันมาอีกรอบนึงนะ
ครับผม
คลิปนี้ก็ถึงเวลาแล้ว
มา
อ่ะ ไป
<coughs> สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ